Nagano Mei ทานากะเค สองชื่อนี้กำลังเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ของญี่ปุ่นนะครับ หลังจากมหกรรมการแฉของหนังสือพิมพ์ใต้เตียงดาราอย่างบุนชุน ถึงพฤติกรรมเชิงชู้สาวของทั้งคู่ ฝ่ายหญิงนั้นเป็นถึงนางเอกดาวรุ่งที่ถือว่าก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์ต้นๆระดับประเทศนะครับ ขณะที่ฝ่ายชายนั้นก็เป็นดาราที่อยู่กับวงการญี่ปุ่นมาอย่างยาวนาน ซึ่งความรักครั้งนี้จะไม่มีความผิดอะไรเลย ถ้าฝ่ายชายนั้นไม่ได้แต่งงานแถมมีลูกแล้วถึงสองคนด้วยนะครับ เรื่องราวนั้นเป็นอย่างไรทำไมแม้โลกอินเทอร์เน็ตจะร้อนเป็นไฟ โซเชียลส่วนตัวของพวกเขาโดนถล่มเละ แต่สื่อหลักของญี่ปุ่นนั้นกลับแทบไม่มีใครรายงานข่าวเรื่องนี้ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย วันนี้เรามาพูดคุยถึงเรื่องนี้กันครับ Nagano Mei และ Tanaka Kei ความรักต้องห้าม หรือเพียงแค่ความเข้าใจผิด
ยังได้สักกัน ยังได้สักกันแค่มีเธอกับฉันก็พอแล้วนะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ รู้สึกเดจาวูอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ช่องเราเพิ่งพูดถึงเรื่องราวของนากาโนะเมไปในดราม่าครั้งก่อนของเธอกับลุง Egashira ซึ่งตอนนั้นก็ถือว่าเธอออกมารับมือกับข่าวดราม่าที่เกิดขึ้นได้ดีนะ แล้วก็ต้องขอย้ำก่อนเลยครับว่าแม้เรื่องราวในคราวนี้ที่มันเกิดขึ้นต่อให้มันจะเป็นเรื่องจริงแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าไอ้กรณีดราม่าคราวก่อนกับลุง Egashira นั้นเธอจะเป็นคนผิดไปด้วยนะครับ ตามที่ตอนนี้แฟนคลับญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหแฟนคลับลุง Egashira เข้าไปถล่มไปเรียกร้องให้เธอไปขอโทษลุงกันใหญ่เลย ซึ่งอันนี้ผมว่ามันก็คนละมักกะโรนีเอ้ยคนละกรณีกันละนะ ซึ่งจริงๆคลิปก่อนผมก็พูดถึงความจริงทั้งสองด้านทั้งสองมุมแล้วนะครับ ซึ่งโอเคแหละคอมเมนต์มาคนอาจจะดูไม่ค่อยพอใจที่ผมไม่ได้เข้าข้างใดข้างหนึ่งที่เขาชอบก็อาจจะมาเม้นด่าใครมีปัญหามากก็ไม่ต้องดูนะเอาเป็นว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับสำหรับดราม่าคราวนี้ถ้ามันจริงนะมันจะเป็นข่าวใหญ่ที่สุดของวงการบันเทิงญี่ปุ่นเลยทีเดียว เพราะว่าต่างฝ่ายต่างเป็นดาราดังครับ ทั้งคู่นั้นมีภาพลักษณ์ที่เออค่อนข้าง clean clean clear clear นะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักตัวละครทั้งสองตัวกันก่อนนะครับสำหรับนากาโนะเมเพิ่งพูดถึงประวัติของเธอไปเล็กน้อยแล้วในคลิปก่อนหน้านะครับ คลิปนี้ก็จะพูดถึงประวัติคร่าวๆแล้วกันถ้าอยากรู้เรื่องราวมากกว่านี้ก็ลองกลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะครับ เอาเป็นว่านากาโนะเมครับเป็นดาราที่อยู่ในวงการมาตั้งแต่เด็ก จนตอนนี้นั้นเธอก้าวขึ้นมาเป็นระดับนางเอกดาวรุ่งเบอร์ต้นๆของประเทศ ซึ่งมีผลงานการแสดงมากมาย แล้วก็กำลังมีละครที่ on air อยู่ในตอนนี้ด้วยนะครับ ซึ่งตอนที่เธอไปดราม่ากับลุง Egashira เนี่ยก็เพราะว่าเธอมาโปรโมทละครเรื่องนี้แหละนะ ซึ่งแม้ภาพลักษณ์ของเธอนั้นอาจจะดูใสๆนะครับ เพราะว่าหลายคนก็ติดภาพเธอมาตั้งแต่การเป็นดาราเด็กเนาะ แล้วลุคของเธอก็ดูแบบเรียบร้อยหน้าใสปิ๊งอะไรเงี้ย แต่อย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนครับว่าจริงๆแล้วเธอก็เป็นผู้หญิงลุยๆคนหนึ่งนะ ถ้าดูจากงานอดิเรกอย่างการชอบขี่มอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นดาราที่แม้จะจืดจางหน่อยแต่ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ในวงการมาอย่างยาวนานเช่นกัน รับบทค่อนข้างหลากหลายครับ ตั้งแต่ตัวประกอบต๊อกต่อยไปจนถึงระดับพระเอกเลยนะครับ โดยผลงานแรกของเขาทานากะเคผู้นี้นั้นก็คือเรื่องโกคูเซนครับ แล้วก็เริ่มเป็นที่รู้จักขึ้นมาจากเรื่อง Water Boy หลังจากนั้นเขาก็เล่นอีกหลายสิบเรื่องเลยครับ ในบทที่เป็นตัวประกอบเป็นหลักอะบางเรื่องนี่แทบจำไม่ได้เลยนะครับว่าเขาเล่น ไม่ว่าจะเป็น Crying Out of Love in the Center of the World Orange Days Tokyo Friends Slow Dance ไทโยโนอุตะ ซึ่งเรื่องพวกนี้ผมเคยดูทุกเรื่องนะ แต่ว่า ทานากะเคเนี่ยไม่เคยอยู่ในความทรงจำของผมเลยในตอนนั้นนะครับ คือเห็นชื่อละครแล้วก็ยังเกาหัวว่าแกเล่นเป็นใครวะ กว่าจะเริ่มมาจำหน้าเขาได้ก็น่าจะราวๆเรื่อง ด็อกเตอร์ เอ็กซ์ ครับ ก่อนที่จะเริ่มถูกจดจำในฐานะของตัวละครหลักจากเรื่องโอซังเลิฟแล้วก็อนาตาโนะบังอะไรพวกนั้นเลยนะครับ เรียกว่าเป็นตัวประกอบอดทนที่ก้าวขึ้นมาเป็นพระเอกได้ในตอนแก่จริงๆสำหรับเรื่องชีวิตรักครับ เขานั้นแต่งงานในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ กับซากุระ นักแสดงที่อาจจะมีผลงานมาไม่เยอะมาก แต่ว่าผมคุ้นหน้าเธอจากเรื่องเคคคงเดคิไนโอโตโกะนะครับหนึ่งในซีรีส์โปรดของผม โดยตอนที่ประกาศแต่งงานนั้น เธอก็ท้องได้ราวๆ ห้า เดือนแล้วนะครับ แล้วนางเอกดาวรุ่งที่ทุกคนจับตามองวัย ยี่สิบห้า กับดาราชายที่โผล่หน้ามาในหนังและซีรีส์บ่อยๆ วัย สี่สิบ คู่นี้ มาเจอกันได้ยังไง ทั้งคู่นั้นเคยเล่นหนังด้วยกันเรื่องหนึ่งครับ ชื่อว่า And the Baton Was Passed นะครับ เป็นหนังที่สร้างจากหนังสือนะ ซึ่งจะเรียกว่ายังไงดีล่ะ ทั้งคู่เป็นตัวเอกชายและตัวเอกหญิง แต่ว่าไม่ได้เป็นพระเอกนางเอกนะครับ เพราะว่าเมจังนั้นเล่นเป็นลูกเลี้ยงนะครับของทานากะ คือเรื่องมันเกี่ยวกับนักเรียนมปลายที่อาศัยอยู่กับพ่อเลี้ยง ซึ่งแม้ทั้งสองคนจะไม่ได้มีสายเลือดร่วมกัน แต่ว่าพ่อเลี้ยงก็ดูแลเด็กคนนี้เป็นอย่างดีอะไรประมาณนี้ ด้วยความที่ทั้งคู่เป็นตัวเอกของเรื่องก็เลยมีการเดินทางไปโปรโมทเรื่องนี้ด้วยกันหลายต่อหลายครั้งนะครับ และหนึ่งในคำสัมภาษณ์ที่เคเคยพูดติดตลกเอาไว้ก็คือ ผมจะคอยดูแลและทำตัวเป็นพ่อของเขา จนวันที่เมจังแต่งงานเลยครับ อืม แล้วดราม่านี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง เรื่องราวนี้ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อคืนวันอังคารที่ ยี่สิบสาม เมษายนครับ เมื่อบุญชุนสื่อจอมแฉแหลกคนดีคนเดิมเขาลงคำใบ้ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนว่าตอนเที่ยงเวลาญี่ปุ่น บุญชุนนั้นเตรียมจะแฉความสัมพันธ์เชิงชู้สาวของนางเอกสุดฮอตที่กำลังมีละครออนแอร์อยู่ในตอนนี้กับดาราตัวพ่อของวงการ โดยมีภาพเงามาสองเงาครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็เข้าไปร่วมใส่ใจในข่าวนี้อยู่ด้วยตามประสาไทยมุงนะ แต่สิ่งที่แปลกเลยในตอนนั้นก็คือพออ่านคอมเมนต์อ่ะคนญี่ปุ่นทายเป็นเสียงเดียวกันเลยตั้งแต่เมนต์แรกครับว่าคือนากาโนะเมและทานากะเค เออทำไมถึงทายกันได้นะ คือนางเอกสาวที่มีผลงานละครในซีซั่นนี้ก็มีหลายคนนะครับ แล้วก็ผู้ชายเนี่ยทานากะเคผมว่าไม่น่าจะใกล้เคียงกับคำว่าดาราตัวพ่อสักเท่าไหร่ เอาจริงตอนนั้นเข้าไปตามอ่านก็ยังไม่อยากจะเชื่อ พยายามหาเหตุผลที่ปฏิเสธตลอดเวลาว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงฟะมั่วแล้วนะครับ แต่อีกวันหนึ่งครับพอบุญชุนออกมาเฉลย ก็เป็นไปตามที่คนญี่ปุ่นคาดเดากันไว้แบบถูกเป๊ะนะครับ เรียกว่าใครที่ไม่ได้ตามเผือกมาตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยก็เซอร์ไพรส์กันใหญ่นะครับ ผมเองแม้จะตามใส่ใจมาตั้งแต่เมื่อคืนก็ยังรู้สึกเซอร์ไพรส์นะ โดยข่าวบอกว่าทั้งคู่นั้นน่าจะเริ่มเดทกันอย่างจริงจังเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา พร้อมด้วยหลักฐานภาพที่ตอนแรกผมเห็นแล้วก็ยิ้มเลย บุญชุนมั่วละ แค่ภาพถ่ายเดินอยู่ริมถนนมันจะเป็นหลักฐานได้ยังไง อาจจะแค่มาคุยกันคุยเรื่องงานก็ได้มั่วแน่ๆนะครับแต่พอเลื่อนดูรูปถัดไปก็เออเริ่มอึ้งเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นภาพถ่ายส่วนตัวที่ไม่รู้หลุดออกมาได้ยังไงนะดูจากรูปก็คือเป็นรูปที่นากาโนะเมถ่ายเองแน่ๆนะครับเป็นภาพทั้งสองคนนั้นถ่ายรูปด้วยกันในวันฮาโลวีนแต่งชุด costume กันนะครับที่สำคัญก็คือมือของทั้งคู่ที่กุมกันไว้ครับคือปกติผมก็มีเพื่อนผู้หญิงเยอะเนาะการถ่ายรูปกับเพื่อนผู้หญิงเนี่ยก็เป็นเรื่องปกตินะครับจะถ่ายคู่จะเซลฟี่อะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหาแต่ไอการจับมือแบบเนี้ยมันไม่ได้หรือเปล่านะได้ไหมได้ไหมถ่ายรูปกับเพื่อนผู้หญิงจับมือแบบนี้ได้ปะ
ไม่ได้
โอเค ไม่ได้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้มันก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไร ถ้ามันเป็นเรื่องของความรักหนุ่มสาว น้องเบจะไปปีคนรักอะไรเนี่ยแฟนๆก็อาจจะตกใจกันชั่วครู่ แล้วก็คงแสดงความยินดีในที่สุด แต่ปัญหาก็คือ Tanaka Kei นั้นเขาแต่งงานแล้วในปี สองพันสิบเอ็ด แล้วก็มีลูก สอง คน ภาพพจน์ก็คือ clean clean อะ Tanaka Kei เคยออกมาพูดถึงครอบครัวอยู่บ่อยๆ แล้วก็มักจะแสดงความโรแมนติกต่อภรรยาผ่านรายการทีวี เช่นเคยบอกว่าเขามีการมอบช่อดอกไม้ให้ภรรยาทุกเดือนอะไรประมาณนี้นะ ส่วนนากาโนะเมก็คือภาพลักษณ์แบบ clean clean ใสๆเหมือนกันนะครับ มีภาพเป็นเด็กหน่อยๆ เพราะว่ามีผลงานตั้งแต่เด็กเนาะ แล้วก็แทบไม่เคยมีข่าวฉาวใดๆมาก่อนเลย จะเริ่มมามีเรื่องดราม่าก็กับลุง Egashira ก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันดูผิดที่ผิดเวลากันไปหมด ช็อกกับสองคนยังไม่พอบุญชุนเขายังมีไม้เด็ดแฉต่ออีกว่าเรื่องนี้มีตัวละครที่สามครับ เป็นดาราเกาหลีชื่อว่าคิม มู-จุนนะครับ ซึ่งกำลังมีผลงานเรื่อง Caster กับนากาโนะเมอยู่ในตอนนี้ ซึ่งในเรื่องเขาก็ไม่ได้เป็นตัวเอกด้วยนะ เท่าที่ดูมา สอง ตอนคือตัวประกอบตอกต่อยดีนี่เองนะครับ แต่ถือว่าหล่อหน้าตาดีเลยทีเดียว โดยบุญชุนเขาแฉว่ากลางเดือนเมษาครับ kim mu-จุนก็ได้ค้างคืนที่ห้องของนากาโนะเม หลังจากที่เขากลับเกาหลีไปแล้ว Tanaka Kei ก็มากินข้าวแล้วก็ค้างคืนต่อที่ห้องของนากาโนะเมเช่นกันนะครับ ดูเรื่องมันแบบมันไปกันใหญ่ มันจะเป็นรักสามเศร้าเราสามคนอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็นับเป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงมากนะครับ ซึ่งณตอนนี้ต้นสังกัดของทั้งสามคนได้ปฏิเสธเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยฝั่งที่น่าจะลอยตัวจากปัญหาเรื่องนี้มากที่สุด แล้วก็ชิงออกมาปฏิเสธอย่างหนักแน่นที่สุดก็คือฝั่งต้นสังกัดของคิม มู-จุน ที่ออกมาบอกว่าทั้งคิมแล้วก็นากาโนะเมนั้นไม่ได้มีความสัมพันธ์เชิงโรแมนติกอะไรกันแต่อย่างใด เป็นแค่เพื่อนร่วมงานธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ฝั่งทานากะเคนั้นถูกบุญชุนบุกไปสัมภาษณ์ตั้งแต่แรกเลย แต่ว่าเจ้าตัวก็ดูแบบมึนๆงงๆอ่ะ ดูปฏิเสธแบบอ้ำๆอึ้งๆนะครับ บางคนใช้คำว่าปฏิเสธแบบดูโง่ๆ ดูแล้วก็ค่อนข้างงงๆอยู่เหมือนกัน แต่ว่าต้นสังกัดก็ออกมาปฏิเสธหลังจากนั้นว่าไม่เป็นความจริง ส่วนต้นสังกัดของเมจังนั้นก็ออกมาปฏิเสธเช่นกันว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์กัน เป็นเพียงแค่รุ่นพี่รุ่นน้อง เป็นเพียงแค่เพื่อนร่วมงานในวงการเท่านั้น แต่ก็ต้องยอมรับว่าการกระทำบางอย่างของนากาโนะเมนั้นอาจจะวางตัวไม่เหมาะสม ทำให้หลายๆฝ่ายนั้นอาจจะเข้าใจผิดได้ จึงอยากจะขอโทษแฟนๆในเรื่องนี้ ก็คือไม่ได้ขอโทษที่มีชู้หรือมีความสัมพันธ์อะไรแต่อย่างใดครับ ขอโทษเรื่องปฏิบัติตัวไม่เหมาะสมจนเกิดการเข้าใจผิดเท่านั้นนั่นเอง และจนถึงตอนที่อัดคลิปนี้อยู่ก็ยังไม่มีการออกมาพูดอะไรจากทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายนะครับ แต่ว่าคืนนี้ถ้าเข้าใจไม่ผิดน่าจะมีรายการวิทยุของเมย์ที่เธอเคยมาแก้ต่างในเรื่องของดราม่ากับลุง Egashira นั่นแหละ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะมีอะไรคืบหน้าในรายการนี้ไหม ซึ่งผมจะใส่เพิ่มให้ตอนตัดต่อแล้วกันถ้ามีอะไรคืบหน้านะครับ
お騒がせしてしまっている件に関してなんですが、いつも応援してくださっているリスナーの皆様、ファンの皆様、
เอาจริงก็ยังอยากให้มันเป็นเรื่องที่ไม่จริงนะ พยายามลองคิดแถหาเหตุผลช่วยหลายๆอย่าง แต่รูปที่เห็นมันก็ทำให้คิดเป็นอย่างอื่น ยากอยู่เหมือนกันนะ จริงๆ เรื่องแฉดาราแบบนี้บุญชุนแทบไม่เคยพลาดเลยนะครับ ผมลองไล่อ่านคอมเมนต์ของไทยดูบางคนบอกว่า เฮ้ยบุญชุนพลาดตอนแฉเรื่องงักกี้กับเกนโฮชิโนะไง แต่จริงๆแล้วอันนั้นคนแฉไม่ใช่บุญชุนนะครับ เรื่องนั้นคนแฉคืออินฟลูของญี่ปุ่นชื่อว่าทาคิซาวะกาเรโซต่างหากนะครับ ซึ่งภายหลังพอโดนทางค่ายฟ้องอะไรต่างๆ เขาก็รีบลบเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็ขอโทษไปเรียบร้อย แต่บุญชุนเนี่ยผมก็ไม่ได้ชอบเขาหรอกนะ แต่ว่าต้องยอมรับว่าอีเรื่องข่าวอะไรแบบเนี้ยถือว่าแม่นกว่านะครับ เป็นหนังสือพิมพ์ที่หน้าด้านอยู่คู่อยู่ทนกับวงการบันเทิงญี่ปุ่นมาอย่างยาวนาน เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอด ในชนิดที่ว่าอดีตเสาหลักของวงการบันเทิงอย่างค่ายจอนนี่ยังเอาบุญชุนไม่อยู่ แม้ตอนนั้นจะมีการเป๋ๆไปบ้างจากการโดนค่ายจอนนี่ฟ้องก็ตามนะครับ ตอนนี้สื่อหลักของญี่ปุ่นอย่างรายการทีวีช่องต่างๆ ก็แทบไม่ได้รายงานข่าวเรื่องนี้เลยครับทำให้ก็เริ่มถูกตั้งคำถามเหมือนกันว่าเฮ้ยปกติสื่อมักจะรายงานความสัมพันธ์นอกสมรสของดารามาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาซาฮิโร่ฮิงาชิเดะเคนวาตาเบะหรือแม้แต่เรื่องราวข่าวเช้าของเรียวโกะฮิโรซุเอะนะครับแต่กับเรื่องนี้ส่วนใหญ่มันยังคงอยู่แค่ในออนไลน์เท่านั้นเฮ้ยมันดูเป็นการเลือกปฏิบัติหรือเปล่านะครับซึ่งเขาบอกว่าสิ่งที่มันแตกต่างกันของเรื่องนี้กับเรื่องอื่นๆนั้นมันน่าจะอยู่ที่ข้อแรกเลยก็คือหลักฐานมันยังดูไม่แน่ชัดครับเพราะกรณีนี้มีเพียงแค่รูปที่หลุดออกมาเป็นการจับมือกันเท่านั้นเรียกว่าหลักฐานมันยังไม่มากพอจนดิ้นไม่หลุดขนาดนั้นนะครับและในตอนนี้ก็ยังไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ออกมายอมรับในเรื่องนี้เลยและนอกจากเรื่องนี้ครับนากาโนะเมเองเธอก็แสดงนำในละครเรือธงของช่อง ที บี เอส ที่กำลังออกอากาศได้ไม่กี่ตอนเลยอะอย่างแคสเตอร์ดังนั้นการที่ทีวีจะขุดคุยเรื่องนี้ก็ดูจะไม่เป็นผลประโยชน์อะไรต่อช่องเท่าไหร่นะครับเรียกว่าน่าจะเสียแล้วก็พังกันไปหมดแม้ตอนนี้จะมีข่าวว่าอาจจะมีการตัดบทบางอย่างของนากาโนะเมออกจากเรื่องนี้ก็ตามซึ่งอีแคสเตอร์ตอนที่สามเนี่ยเขาบอกกันว่าบทของนากาโนะเมก็ดูน้อยลงไปอย่างเห็นได้ชัดไม่รู้ว่าเป็นความบังเอิญหรือตั้งใจนะทีนี้ถ้าเรามาวิเคราะห์กันครับด้วยหลักฐานที่มีอยู่ณขณะนี้มันมากพอไหมที่จะกล่าวหาว่าทั้งคู่นั้นมีอะไรกันคือถ้าแค่รูปข้างนอกที่ไปแอบถ่ายมามันไม่เพียงพออันนี้บอกได้เลยนะครับแต่ว่าพอมีรูปส่วนตัวที่หลุดออกมาเนี่ยมันก็ คิดเป็นอย่างอื่นได้ยากอยู่แต่ว่าตราบใดที่ยังไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งปริปากหรือว่าออกมายอมรับอะไรโดยตรงเนี่ยผมว่าเรื่องมันก็น่าจะยังคงอยู่แบบนี้ต่อไปอาจจะแถไปได้ไหมว่าเอ้ยทานากะเคเมามากเพราะว่าเรื่องเมาเนี่ยมันเป็นข้อเสียของเขามาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับส่วนนากาโนะเมนั้นเธออาจจะไม่ได้คิดอะไรจริงๆหรือเปล่าก็แมนๆอะแบบเพื่อนผู้ชายขี่ฮาร์เลย์ด้วยกันนะครับให้เพื่อนผู้ชายมานอนได้เป็นปกติรูปจับมือก็อาจจะแบบเมาๆด้วยกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นี่คือคิดแบบแถเข้าข้างสุดๆนะแต่ผมว่าถ้าเรื่องมันไม่เป็นจริงหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยผมว่าทางค่ายควรจะรีบตั้งโต๊ะปฏิเสธอย่างหนักแน่นน่ะแถลงข่าวร่วมกันไปเลยแล้วก็ฟ้องกลับไปเลยนะครับถ้าเราบริสุทธิ์ใจสักอย่างนะซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่มีการยอมรับอะไรใดๆออกมานะครับทำท่าว่าจะปล่อยเบอร์ให้คนลืมไปเองแต่ชาวเน็ตในตอนนี้ก็เรียกว่าแทบทั้งหมดก็ว่าได้ดูเหมือนจะฟันธงมาแล้วแหละว่าเรื่องนี้มันน่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับเรื่องราวเก่าๆทั้งหลายก็เริ่มขุดออกมาทำให้เรารู้ว่าทานากะเคเองนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเคยมีข่าวฉาว ถูกแอบถ่ายกับผู้หญิงคนอื่น แต่มีมาแล้วถึง สาม ครั้งนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เป็นผู้ชายจืดจางครับ ก็เลยไม่ค่อยมีใครสนใจจะจำเท่าไหร่ นอกจากนี้เขาก็ยังเคยถูกขุดตอนที่ไปสัมภาษณ์บนเวทีในเรื่อง And the Baton Was Passed กับซาโตมิแล้วก็นากาโนะเมซาโตมิเนี่ยยิงคำถามใส่เครัวๆ ให้เขาเล่าถึงเรื่องราวว่ากลับไปบ้านแล้วทำอะไรบ้าง ชอบอาหารอะไรที่ภรรยาทำมากที่สุด โดยพยายามพูดถึงเรื่องภรรยาเขาโดยมีนากาโนะเมยืนคั่นกลาง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นคำถามที่เอามาถามบนเวทีกันทำไม แต่ว่าบางคนก็คอมเมนต์ว่าไม่แน่ซาโตมิอาจจะได้กลิ่นอะไรบางอย่าง ก็เลยพยายามใช้วิธีอันอ้อมค้อมแบบชาวญี่ปุ่นนี้เพื่อเตือนทั้งคู่ คือสำหรับคนที่ไม่รู้นะซาโตมิเนี่ยเป็นคนที่จริงจังแล้วก็ถือว่าเป็นผู้นำในกองถ่ายนะครับเธอเคยดุทานากะเคที่เมาเหล้ามาทำงานกลางกองถ่าย จนเคนั้นไม่กล้าเมาเหล้ามาทำงานอีกเลย เรื่องนี้ก็เลยถูกหยิบยกขึ้นมาพูดกันว่าเอ๊หรือว่าคนในวงการเขาจะตังหงิดตังหงิดกันอยู่แล้ว ส่วนนากาโนะเมเองก็ถูกขุดตอนที่ไปสัมภาษณ์คู่กับซาโตทาเครุในวันฮาโลวีนครับ เล่นเรื่องเซลล์ขยันพันเดือดเนาะ ซึ่งจริงๆมันก็คือวันที่เธอไปถ่ายรูปนั้นแล้วก็จับมือกับทานากะเคนั่นแหละนะครับ เมย์บอกว่าเธอนั้นเลือกชุดฮาโลวีนอยู่นานมาก แล้วก็แต่งตัวเป็นปีศาจฟักทองไปเซอร์ไพรส์ซาโตทาเครุ แต่ว่าซาโตทาเครุดูเหมือนจะไม่ค่อยเล่นด้วยเท่าไหร่นะ พอมองแล้วก็พูดแค่ว่า อืมทำเอาเมจังงอนไปเลยครับ เธอก็เลยบอกบนเวทีว่า เฮ้ย เธออุตส่าห์เตรียมตัวมานานมาก พอซาโต้ไม่เล่นด้วยเนี่ย fail ไปเลย ซาโต้ก็เลยพูดขึ้นมาว่า ก็ดีแล้วนี่ที่ได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ แต่เมย์ก็ยังดูงอนๆอยู่ดีครับ ซาโต้ก็เลยถามไปว่า เออ แล้วคำตอบที่ถูกต้องต้องพูดอะไรกันแน่ ที่จะทำให้เธอนั้นไม่งอนนะครับ เมจังก็เลยบอกว่าก็ต้องพูดว่า ว้าว นี่มันปีศาจฟักทองนี่นะ ซาโต้ก็เลยพูดคำว่า เฮ้ย มันช่างยากจังเลยนะ ซึ่งสุดท้ายแล้วคืนนั้นเธอก็ไปใส่ชุด costume อยู่กับทานากะเคนครับที่ยอมใส่ชุดแล้วก็หัวเราะไปด้วยกันได้ ก็ไม่แน่ว่าบางทีผู้หญิงนั้นก็อาจจะต้องการแค่ผู้ชายที่เข้าใจ และใส่ใจในสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เธอทำก็ได้มั้งนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ไง เพราะว่าผู้ชายคนนั้นเขามีครอบครัวแล้วนะครับ คือถ้าโสดกันทั้งคู่เนี่ยแม้จะดูยังไงก็ไม่เข้ากันเท่าไหร่ แต่ว่าเชื่อว่าแฟนๆก็จะยอมรับมันได้ในสักวันหนึ่งนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ในแบบนี้นะครับ สิ่งที่ยังคงสงสัยอยู่จนถึงตอนนี้ก็คือ รูปที่ทั้งคู่ถ่ายกันเองนั้น มันหลุดออกมาได้ยังไง ทำไมชาวญี่ปุ่นนั้นถึงสามารถทายถูกได้ตั้งแต่ครั้งแรก หรือเขามีเรื่องอะไรที่เรายังไม่รู้อยู่กันวะหรือว่าสิ่งที่ซาโตมิและคนอื่นๆรู้นั้นมันอาจจะเป็นข่าวลือที่อยู่ในวงการมาสักพักหนึ่งแล้ว หรือจริงๆอาจจะเป็นอีบุญชุนเองที่แอบเอาแอคหลุมมาเฉลยให้คนสนใจเรื่องนี้มากขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ เพราะจริงๆ ถ้าเกิดคนรู้เรื่องข่าวลือนี้อยู่แล้วอะตอนที่นากาโนะเมมีดราม่ากับลุง Egashira ที่มีคนไปด่านากาโนะเมอย่างสาเสียเทเสียมันก็น่าจะมีคนเอาเรื่องนี้มาเล่นงานเธอตามฉบับเกรียนอินเทอร์เน็ตบ้างนะครับ แต่ว่าไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ มาเห็นพร้อมกันตอนบุญชุนแฉเนี่ยครับ ก็ไม่ได้ชอบวิธีหากินแบบนี้ของบุญชุนเลยนะครับ ไม่ได้จ่ายเงินสมัครสมาชิกบุญชุนอะไรด้วย แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าข่าวแบบนี้บุญชุนเขามีชื่อเสียง มีประสบการณ์ในการแฉที่ไม่ค่อยพลาดติดต่อกันมาอย่างยาวนานหลายยุคหลายสมัย แต่ลึกๆในใจส่วนหนึ่งนะ ก็ยังอยากจะให้มันเป็นเรื่องที่ไม่จริงนะครับ เพราะถ้ามันเป็นเรื่องจริงมันคงจะทำร้ายคนหลายคนเลยทีเดียวครับ สุดท้ายเรื่องนี้นะตอนนี้ก็ยังคงไม่มีบทสรุปนะครับ ตอนนี้กระแสมันก็ยังคงอยู่แค่บนอินเทอร์เน็ต ถ้าเกิดทางค่ายมองว่ามันคงยังพอจะควบคุมได้ สุดท้ายเรื่องนี้ก็อาจจะจบลงแบบไม่รู้ไม่ชี้ก็เป็นได้นะครับ ส่วนใครจะหวังให้บุญชุนเอาหลักฐานมาแฉเพิ่ม อันนี้ก็คงจะยากแล้วนะ เพราะว่าถ้าเกิดมันมีหลักฐานที่ชัดเจนกว่านี้ เขาก็คงเอาออกมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ หลังจากนี้ผมว่าทั้งคู่ก็ยิ่งน่าจะฉลาดพอที่จะไม่แสดงพฤติกรรมที่น่าสงสัยออกมา อย่างน้อยก็ในช่วงนี้แหละนะ ความรักบนโลกนี้มีหลายรูปแบบครับ และบางรูปแบบนั้นมันก็อาจจะทำร้ายความรู้สึกของคนมากมาย และสุดท้ายสิ่งเหล่านั้นมันก็จะกลับมาทำร้ายตัวเราเองนั่นแหละ แต่ว่าแม้จะบาดเจ็บอย่างไรนะครับ มันก็ยังมีหลายคนที่พร้อมจะเสี่ยง แล้วก็รับเอาความรักต้องห้ามนั้นเอาไว้ ซึ่งก็จะต้องรับผลที่ตามมานะครับ นี่ก็คือเรื่องราวของเมเคนะครับที่ออกมาจนถึงขณะนี้ แล้วเพื่อนๆนั้นคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เราพบกันใหม่ตอนหน้า อยากพูดถึงอะไร อยากพูดถึงใครก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ และชอบกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งยิ่งๆกดสมัครสมาชิกกดแจ้งเตือนตรึดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคย สุดท้ายนี้เพลงอูอาคิซะเรทาเคโดมาดะสุกิเตะเคียวคุนะครับ หรือว่าบทเพลงของการถูกหักหลังแล้วยังรักเขาอยู่ ได้กล่าวเอาไว้ว่าไลน์ในตอนนี้ที่ยังไม่ถูกเปิดอ่านนั้น คงเป็นเพราะว่าเธอนั้นอยู่บนเตียงกับเขาคนนั้นสินะ แต่ก็ช่างมันเถอะ อยากกลับมาหาเมื่อไหร่ก็กลับมานะ ได้โปรดพูดว่าชอบฉันเหมือนเมื่อก่อนทีได้ไหม ได้โปรดใจดีกับฉันแค่คนเดียวได้ไหม แต่ว่ามันคงไม่ได้จริงๆ สินะสำหรับวันนี้จากกันเลยก็แล้วกันครับ บายบาย
ชีวิตของเราพอใจแล้ว ยังได้สัก ยังได้สักแค่มีเธอกับฉันก็พอแล้วนะ